สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าแม่กิมไล้มีของฝากอะไรบ้างครับ ไปครับ มีโซนร้านอาหาร ตะกร้า เราต้องหยิบตะกร้าก่อนครับ เออ
ถามว่าที่นี่มีของเยอะไหม ดูเองแล้วกันครับ โอ้โห พอเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีสินค้าอาหารขายเยอะมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมนะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาท จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูของทีเด็ดของเขาดีกว่าครับ นั่นก็คือขนมหม้อแกงนั่นเองครับผม นี่ แล้วก็ยังมีขนมไทยอื่นๆด้วยนะครับ แบบนี้เลย นอกจากนี้ครับก็ยังมีสินค้าอื่นๆมากมายเลยนะครับผม นี่ครับราคาครับ แต่ผมอยากกินอันนี้ฮะ <laughs> เดินต่อครับผมก็จะมีขนมไทยอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนมชั้น ข้าวหลาม ขนมจากุมา นี่ เดินเพลินมากๆเลยครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรดีครับผม คุณเบลเดินชิลเลยครับ นี่
นอกจากจะซื้อของฝากนะครับผมก็มีประวัติแม่กิมไล้ให้ดูด้วยครับ
ประวัติแม่กิมไล้นะครับ ตอนสมัยเด็กเนี่ยอยู่ในฐานะที่ปานกลางนะครับ แต่แม่กิมไล้อยากเป็นคุณนายอยากสบายนะครับ จึงได้ไปแต่งงานกับตำรวจแต่ลืมดูว่าสามียศตำแหน่งอะไรทำให้ไม่สบายอย่างใจคิดนะครับ จึงต้องออกมาทำขนมขายเลี้ยงลูกๆนะครับผม ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกครับ จนกลายเป็นแม่กิมไล้ถึงทุกวันนี้ครับ มีหลายสาขามากๆนะครับผม
นอกจากโซนด้านในนะครับ ก็มีโซนด้านนอกด้วยนะ ที่ของฝากแม่กิมไล้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
โซนขายของด้านนอกครับ จะเป็นโซนขายอาหารแห้งทะเลนะฮะ ซึ่งมีหลายร้านมากๆเลยครับผม
ก็
อันนี้ประมาณไม่ถึงขีดค่ะพี่ถ้าขีดเป็นขีดหยิบใหม่ได้นะคะ
นี่
ขีดละร้อยยี่สิบ
ชิมได้ด้วย
อันนี้ครึ่งโลพี่ห้าร้อยห้าแต่น้ำหนักเท่ากันหมด
ครับ
อันนี้อร่อยหมึกชุบ
อันนี้คืออะไร
อันนั้นหอยไอหมึกฉาบ
หมึกฉาบ
ใช่ อันนั้นหมึกชุบ
หมึกชุบ
อันนี้ก็หมึกชุบเหมือนกัน
ทำไมไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกัน
อันนี้แพงกว่าอันนี้สามรส อันนี้จะออกหวาน
อ๋อ
อันนี้ถูกกว่า อันนี้หมึกเชอรี่ อันนี้หมึกหิมะ
หมึกเชอรี่
ใช่
อ๋อ นี่ก็หอย
หอยหอยสามรส
โอเค ขอบคุณครับ
หลังจากที่เดินดูครบแล้วนะครับปรากฏว่าทุกร้านเนี่ยราคาเท่ากันหมดครับแตกต่างกันที่ว่าเขาจะแถมอะไรให้เราเยอะกว่ากันแค่นั้นเองครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง Just Travel ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ